ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ยิงต่อเนื่องสล็อตชูกัคโปมีฤดูกาลพิเศษอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยกย่องโคดี้กัคโปกำลังมีฤดูกาลสุดพิเศษ ภายหลังปีกจอมเทคนิคยิงประตูเบิกร่อง ก่อนเปิดลังถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-0 เข้าชิงคาราบาวครับหงแดงบุกพ่ายเลกแรก 1-0 แต่พฤหัสที่ผ่านมาเปิดแอนฟิลด์รัวยิงขาดลอยเริ่มจากกัคโป นาที 30 ต่อด้วยโมซาลาห์โดมินิกโซโบสไลและเฟอร์กิลฟานไดในครึ่งหลัง โมเป็นคนครอสบอลแล้วเคอร์ติสโจนก็พยายามเข้าชาร์จทำให้ฟูลแบ็กคู่แข่งเกิดความลังเล สล็อตสัมภาษณ์หลังเกมกล่าวถึงประตูสำคัญ จากนั้นบอลก็หลุดไปถึงกัคโปแนวรุกเราไม่ว่าจะเป็นดิอาซโชตาดาวินโมหรือเคียซ่าต่างสามารถทำประตูแต่เราต้องทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องบ่อยครั้ง ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องวิ่งเยอะมากและทุกคนกำลังทำแบบนั้น แต่กัคโปกำลังมีฤดูกาลที่พิเศษ ครึ่งหลังฤดูกาลก่อนเขาก็พิเศษเช่นเดียวกับการเล่นให้เนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลยูโร ดังนั้นมันไม่ใช่ผลงานที่หล่นจากฟากฟ้า และเป็นสิ่งที่กัคโปเคยทำมาก่อนแล้ว ผลงานเกมล่าสุดทำให้ฤดูกาลนี้กัคโปยิงไปแล้ว 16 ประตูจาก 35 นัดแรกทุกรายการ เทียบเท่าสถิติรวมตลอดทั้งฤดูกาลก่อน ผมไม่รู้เลยว่ากัคโปจะจบฤดูกาลด้วยกี่ประตู ผมไม่สนใจเรื่องจำนวนประตูของลูกทีมมากนัก สล็อตกล่าวต่อถึงแนวรุกเพื่อนร่วมชาติวัย 25 ปีผมรู้ว่าหากทำงานหนักอย่างที่ทำอยู่พวกเขาจะยิงประตูได้เสมอ โดยรวมวันนี้เราโชว์ฟอร์มสมบูรณ์แบบและครองเกมอย่างชัดเจน หากดูประตูที่ 3 คุณจะเห็นความขยันคอเนอร์แบรดลีย์ฟูลแบ็กที่วิ่งไปทั่วสนามเพื่อแอสซิสต์ให้โซโบสไลซึ่งสำคัญไม่แพ้การทำประตู การเข้าชิงเป็นความรู้สึกที่ดีเสมอเราพยายามพัฒนาทีมทุกวัน แต่สุดท้ายสิ่งสำคัญคือการคว้าแชมป์เราดีใจที่มีโอกาสทำแบบนั้น แต่เราต้องรู้ดีว่าจะต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างนิวคาสเซิล เบนบอสแซกรายงานสถิติคอเนอร์แบรดลีย์ปะทะสเปอร์ 90 นาทีบวกในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 52 ต่อ 65 ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล 80% ส่ง key pass 2 ครั้ง สร้างสำคัญ 1 ครั้ง ชนะการดวล 8 ต่อ 10 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 3 ต่อ 4 ครั้ง ชนะการแท็กเกิล 2 ต่อ 3 ครั้ง แย่งบอลคืนกลับมาได้ 5 ครั้ง 1 แอสซิสต์ เมื่ออยู่ในสภาพความฟิตที่ดีและร่างกายแข็งแกร่งบวกกับความมั่นใจเต็มที่ในการลงเล่น ก็อย่างที่เห็นแบรดลีย์ดุดันและเล่นได้ไม่เกรงกลัวอะไรเลย จังหวะลูกเสียบสกัดใส่โซนฮึงมินได้เจเดคอปทั้งสนามไปเต็มๆ แน่นอนว่าสไตล์การเล่นแตกต่างกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปเลยในพื้นที่แบ็คขวานี้ แต่สไตล์ของเขาก็เข้ากับระบบการเล่นของทีมลิเวอร์พูลได้ด้วยเช่นกัน ความพยายามเติมเกมเข้ามาในตำแหน่งแนวรุกเป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวของแบรดลีย์และวันนี้ก็ได้1แอสซิสต์ที่สวยงามมากๆจากจังหวะโต้กลับที่ยอดเยี่ยม สกายสปอร์ตรายงานสถิติโคดี้กัคโปปะทะสเปอร์ 81 นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 25-31 ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล 81% การเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 1-2 ครั้ง ครอสบอลที่แม่นยำ 1-1 ครั้ง วางบอลยาวที่แม่นยำ 3-3 ครั้ง แย่งบอลคืนมาได้ 2 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 1-1 ครั้ง 1 ประตู Man of the Match ในสนามผมคิดว่าสนามแห่งนี้ช่วยเราได้มากจริงๆ เรารู้ว่าเราต้องกลับมาได้แน่ๆ แม้ในเกมแรกเราจะแพ้ให้กับพวกเขา เราลงไปที่นั่นและพยายามสร้างโอกาสให้ได้มากที่สุด ด้วยคุณภาพที่เรามี เรารู้ว่าเราจะมีโอกาสมากมาย มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม แฟนบอลช่วยเราอย่างมาก และมันทำให้เรามีพลังมากขึ้น เรามีความสุขมากกับแฟนบอลของสโมสรแห่งนี้ เรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่เราต้องเล่นไปทีละเกมเกมนี้เราทำได้ดีมาก เราเข้าชิงชนะเลิศ แต่เรายังมีอะไรให้ทำอีกมากกว่าจะถึงที่นั่น ตอนนี้ทีมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีและผู้เล่นก็กำลังมีความมั่นใจ แต่เราต้องเดินหน้ากันต่อไป คุณรู้ว่าฟุตบอลเป็นอย่างไรและมันเกี่ยวกับความสม่ำเสมอ เราต้องรักษาโมเมนตัมนี้เอาไว้ให้ได้จนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ กัคโปกล่าว เฟอร์กิล ฟาน ไดจ์สุดปลื้มหลังนำลิเวอร์พูลผ่านเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวคัพสำเร็จพวกเราทำได้ดีมากๆ ผมภูมิใจกับเด็กๆ และตอนนี้เรากำลังรอคอย FA ครับ กัคโปเล่นดีมาก เราต้องการให้เขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดในชีวิต แต่เขากำลังทำได้ดีมาก ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำประตู เราจะพบกับนิวคาสเซิลทีมที่สุดเข้มข้น เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราจะเตรียมตัวให้ดี ผมภูมิใจเสมอที่ได้เป็นผู้นำเด็กๆ แต่โอกาสแบบนี้พิเศษเมื่อถึงเวลานั้นเราจะพร้อม คอนเนอร์ แบรดลีย์ดาวรุ่งลิเวอร์พูลยกย่องอาร์เนอร์ สล็อตว่าเป็นคนที่มีส่วนสำคัญต่อการเติบโตของตนเองในฤดูกาลนี้ ผมมั่นใจว่าสล็อตกำลังตื่นเต้นกับมัน นี่เป็นความพยายามครั้งแรกของเขาที่จะไปที่เวมบลีย์และเขาก็ทำสำเร็จ ผมดีใจกับเขาและเขาก็ทำผลงานได้อย่างไม่น่าเชื่อ นับตั้งแต่เขาย้ายเข้ามา เขาช่วยพัฒนาผมขึ้นมาก และผมมีความสุขจริงๆ ที่ได้เล่นภายใต้การคุมทีมของเขา นอกจากนี้ไอ้หนูพันธุ์ไอริชยังเผยถึงความชื่นชอบต่อเกมถลุงสเปอร์ในค่ำคืนที่ผ่านมาผมชอบเกมนี้มาก เรารู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก และผมตื่นเต้นมากที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ มันแตกต่างไปจากที่เราคาดหวังไว้ แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะโจมตีพวกเขาในครึ่งแรก ฟานไดยันยังไม่ตัดสินอนาคต เฟอร์กิล ฟานไดเผยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองหลังลิเวอร์พูลผ่านเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวคัพสำเร็จ กัปตันทีมหงส์แดงซึ่งเป็นผู้ทำประตูปิดท้ายให้หงส์แดงกำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ และมีสิทธิ์เจรจากับสโมสรต่างประเทศเกี่ยวกับข้อตกลงล่วงหน้า มีรายงานระบุว่าดาวเตะวัย 33 ปีได้ตกลงสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แล้ว กระนั้นฟานไดออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว ผมไม่มีทางรู้เลยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ฟานไดกล่าวกับสกายสปอร์ตใครก็ตามที่บอกว่าพวกเขารู้เรื่องนี้พวกเขาคิดผิดครับ ลิเวอร์พูลราชาลีกครับไล่ยำสเปอร์ชิงดำคาราบาวครับขอขอบคุณบทความจาก Jackie หลังจากนิวคาสเซิลดับปืนโตเข้าชิงคาราบาวครับถึงคิว2สัตว์ปีกในนัดที่2โดยสกอร์ไก่ตุนมา1ลูกเกิดอะไรขึ้นในเกมที่หงส์ถล่มสเปอร์ขาดลอยทำสถิติลุ้นแชมป์ลีกครับที่11มากสุดในอังกฤษต่อไป 1. สเปอร์ที่น่าเห็นใจคือตัวเจ็บตั้งแต่หลังจนถึงหน้าการจัดตัวก็เป็นไปตามสภาพทีมเควินดานโซเซนเตอร์ดีกรีทีมชาติออสเตรียต้องลงเล่นเลยยืนคู่กับเบนเดวิสส่วนปอโร่สำรองอาคีเกรขยับแบ็คขวาซ้ายเจสเปนยืนยาวมิดฟิลด์ซาบิสุมาเบนตันกูข้างหน้าคูลู่ลิชาลิซอนและซนเฮงมินตัวหลักอย่างแบดเดนจอห์นสันเจมไม่ได้สันเดียง 2. ครึ่งแรกลิเวอร์พูล in control เกมนี้อาร์เนอร์ สล็อตพักเบเกอร์ให้เคลเลเฮอร์ลงส่วนกลางก็พักแมกกาใช้โจนยืนกับกราเฟนแบกโซโบเบอร์10ข้างหน้านูนเยสลงตัวจริงด้านข้างกักโปและซาลาเฟอร์กิลฟันไดกระแทกศอกใส่ยอดอกริชาลิซอนโชคดีไม่มีการคาดโทษใดๆในนาทีที่4ส่วนรูปเกมนั้นหงแดง control เกมบุกได้หมดเพราะไก่รับในแดนรอหงพลาดและสวนซึ่งการตั้งรับในแดนเต็มพื้นที่ทำได้คือลดโอกาสถึงแดน3จากนั้นรอเด็กหงเสียบอลค่อยสวนกลับซึ่งสเปอร์แทบไม่ได้สวนกลับเพราะเด็กหงรุมแย่งเอาบอลคืนเดินหน้าบุกแหลกตามเสียงเชียร์จนกระทั่งทำนกเกมรับพังจนได้ซ้ายทีขวาทีซาลากักโปสลับกันโจมตีริมเขตโทษเพียงแต่ลูกที่ได้นั้นมาจากการเสียบอลของสเปอร์เองเคอร์ติสโจนพลาดให้แล้วแต่บิซูมาเร่งจ่ายเลยไม่ตรงเพื่อนกราเฟนแบกเก็บได้แทงให้ซาลาริมเขตโทษก่อนดีดไซก้อยนูนเยสหันหลังจะตวัดยิงบอลไม่โดนเลยมาถึงกักโปยิงจังหวะแรก1-0 นาที 33 ลูกที่5ในคาราบาวครับและซาลาได้แอสซิสต์นี่จัดให้กักโปยิงไป10ลูกทุกรายการนอกจากซาดิโอมาเน่และบ๊อบบี้ฟีมิโน่แล้วกักโปคือนักเตะที่โมจัดแอสซิสต์ให้เยอะที่สุดครึ่งแรกหงเหนือกว่าเยอะขณะที่สเปอร์ยิงได้1ครั้งไม่เข้ากรอบ3ครึ่งหลังจุดโทษมาเร็วแค่5นาทีของครึ่งหลังจังหวะโจมตีเร็วของซาลาดีดไซก้อยให้นูนเยสโชบบอลตัดหน้าคินสกี้ผู้ตัดสินเครกพอสันชี้จุดโทษซาลายิงไม่พลาด2-0เป็นลูกที่15ที่ยิงสเปอร์เป็นจุดโทษที่8ในซีซั่นนี้ 4. หงไม่มีผ่อนเกมนี้ลูกทีมอาร์เนอร์ลุมเพรสแย่งบอลต่อเนื่องไม่มีพักจนได้บอลมาโจมตีแดน3ตลอดเวลาสร้างความบันเทิงให้เดอะคอปยิ่งนักผมชอบลูก3-0 นาที 75 การประสานงานเร็วแม่นจังหวะได้แม็กก้าให้แบรดลีย์เติมขึ้นมาที่ว่างระหว่างลายก่อนไหลให้โซโบแตะเข้าเขตโทษแล้วแปเข้าไปส่วนลูก 4-0 ฟานไดโขกลูกเตะมุมง่ายๆนาที 81 จุดที่สเปอร์ไล่ตามหงแดงแบบเป็นรองทั้งเกม การแย่งบอลการลุมเพรสเสร็จเด็กหง บอล2เก็บไม่ได้เป็นของลิเวอร์พูลการบิวอัพคินสกี้มีปัญหาออกบอลเสียตลอดที่สำคัญจังหวะโจมตีแดน3มีมาต่อเนื่องยิงไป26ครั้งสเปอร์ยิง5ไม่เข้ากรอบเลย ทั้งหลายทั้งปวงต้องยอมรับว่าสเปอร์ชุดนี้สภาพทีมไม่พร้อมจริงๆ แล้วมาเจอกับหงส์ชุดเต็มเป็น 2 แรงบวก ก็เลยออกมาแพ้ขาดอย่างที่เห็นลิเวอร์พูลแชมป์เก่าและแชมป์10 สมัยผ่านเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 15 มากสุดในประวัติศาสตร์ลีกครับหรือในนามคาราบาวครับโดยมีคู่ชิงเป็นทีมที่ผ่านเข้ามาได้สุดยอดอย่างนิวคาสเซิลงานนี้น้าแอดคาราบาวได้ลุ้นมอบถ้วยแชมป์แรกให้โค้ชหลังจากมอบสั่งลาเจอร์เกนคล็อปปีที่แล้วจะเป็นแชมป์แรกของเอ็ดดี้ฮาวหรืออาร์เนอร์สล็อต 16 มีนาคมนี้รู้กัน อาร์เทนาทูรายงานว่าสื่อในโคลอมเบียรายงานล่าสุดว่าเชลซีได้ทำการวางตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลเอาไว้เป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ สิงห์บลูมีความสนใจอย่างมากว่าพวกเขาจะทำการโน้มน้าวให้ปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย 28 ปี นั้นย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขาได้เนื่องจากว่าพวกเขาเตรียมที่จะทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรเลยทีเดียวทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าการพูดคุยในเรื่องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของดิอาซกับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นหยุดชะงักลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสัญญาฉบับเดิมของเขาจะหมดลงในซัมเมอร์ปี 2027 หาก